ดูหน้าพี่ด้วยทุกคนเอ้ย วันหยุดหลังจากไปทำงานสี่วัน มีวันหยุดสามวันค่ะทุกคน อยากเข้าป่ามากๆ แต่ดูค่ะ
ถูกใจที่สุดได้ที่ตั้งต้นไม้ค่ะ
เฮ้อ มาเดินตามสามีอีกแล้ว เราก็ยังคงมาที่อีเกีย
Titta.
มาดูอุปกรณ์เครื่องครัวเหมือนเดิมนะคะ เดินตามเข้าไปค่ะ เป็นกิจกรรมที่เบื่อมากๆ ดีนะคะที่วันนี้เราได้ของถูกใจ
อยากได้ตะกร้าแบบนี้เนาะทุกคน เอาไปเก็บเห็ดแล้ว ไม่ได้ฝันอยากจะเอาไปทำอะไรเลยนะคะ น่ารักอ่ะ อันนี้คือตะกร้าละหนึ่งกิโล ถ้าเราเก็บเห็ดมันปูสวีเดนค่ะ แล้วก็มันเป็นอุปกรณ์ในครัวที่เขาเอาไปใส่ผลไม้แอปเปิลแบบนั้นค่ะทุกคน น่ารัก แต่ถ้าเราเสนอความคิดนะคะ เราจะกลายเป็นคนไร้สาระในมุมมองของสามีทันทีค่ะ วันก็เลยเบื่อทุกคน เวลาอยากได้อะไร ถามว่ามันไร้สาระไหม ไร้สาระจริงๆนั่นแหละ ถ้าบอกเขาไปว่าอยากเอาไปเก็บเห็ด เขาจะด่าให้ค่ะ เพราะว่าตะกร้าที่เก็บเห็ดอ่ะ มันมี <laughs> เยอะมากจนไม่มีที่เก็บค่ะทุกคน แต่มันไม่น่ารักแบบนี้ไง แต่อธิบายไป คนที่ไม่มีความน่ารักในจิตใจเขาจะไม่เข้าใจค่ะทุกคน น่ารักเนาะ ไปเก็บเห็ด ถ้าพูดไปโดนด่าแน่ๆทุกคน ไม่ได้โดนด่าหรอก โดนบ่น โดนบ่น เราได้มาแล้วนะ ที่เราอยากได้ ส่วนเขานะคะ ยังคงเดินเลือกอยู่นั่นแหละ
เสร็จชั้นแผนการเราได้ตะกร้าเก็บเห็ดแล้วนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศของป่าสวีเดนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นสนจะไม่เปลี่ยนสีแต่ต้นไม้ชนิดอื่นใบไม้จะเปลี่ยนสีและจะร่วงในที่สุดค่ะ ตอนนี้ที่เราเห็นสองข้างทางคือมีต้นไม้สีเหลือง สีเขียวสีแดง สีส้มนะคะ สองข้างทาง ส่วนบรรยากาศ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกปรอยๆ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ อุณหภูมิช่วงนี้อยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศา ก็เรียกว่าหนาวกับฝนและลมค่ะ ต้นไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีที่เห็นอยู่นี่คือต้นเมเปิลนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี สีแดง ไปถึงสีเหลือง สีเหลืองคือใบแก่สุดก็จะเริ่มร่วงค่ะ ความงามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศสวีเดนค่ะ เราเรียกภาษาสวีเดนว่า Hösten ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะทุกคน
บนเส้นทางขับรถกลับบ้านนะคะทุกคน อุ้ยเห็ดดำอ่ะ มันเน่าแล้ว <laughs> นะคะ ให้ดูก่อน น่ารักมากเลยทุกคน วันบอกว่าเธอเธอเธอ จะจอดรถสูบบุหรี่ไหม เดี๋ยวฉันขอไปลองของที่ฉันซื้อมาใหม่หน่อย แล้ววันก็หยิบอันนี้ออกมาค่ะ แกบอกว่า นี่ ไม่ได้ซื้อมา ให้เอามาเก็บเห็ดนะ <laughs> มันเป็น มันเป็นตะกร้าใส่ มันเป็นตะกร้าใส่ผลไม้นะ <laughs> วันเลยบอกจ้าขอยืมก่อน เพราะจริงๆแล้วเราอ่ะ อยากเอามาใส่เห็ดค่ะทุกคน อ่ะเราจะเก็บเห็ดทุกดอกที่เราเจอสำหรับวันนี้นะคะ เห็ดหนังแกะ ดอกใหม่ๆเลยทุกคนอุ้ยอันนี้เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่ผัดกะเพราอร่อย นี่ข้างข้างล่างคือเป็นขนขนคือเห็ดหนังไก่นะคะ ที่แรกคิดว่าเห็ดหนังแกะ ไปต่อจ้า ป่าข้างทางซึ่งมันเคยเห็นเห็ดเหลืองนะคะ แต่เห็ดดำอ่ะ เรียกว่า มีเกือบทุกป่าค่ะ แวะแป๊บเดียวเด้อพี่น้องสามีแวะสูบบุหรี่จอดรถพักนี่ เห็ดมันปูทุกคนสีเหลือง อันนี้เห็ดดำค่ะ เห็ดดำทัดคันตะแรน เอาไปตัดขาที่บ้านนะคะ เอาไปทำเมนู นี่ เห็ดมันปูค่ะ มีไม่เยอะนะคะป่าแบบนี้ป่าข้างทาง อุ้ยสวยอ่ะทุกคน แค่นี้ก็ ชื่นใจ อยากให้ทุกคนได้ <laughs> เห็นเสียงที่สามีบ่นค่ะ ฉันไม่ได้ซื้อมาให้เธอเก็บเห็ดนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ค่าความ ก็มันน่ารักเนาะ วันบอกว่าขอยืมก่อนเอามาลอง เฮ้ยทุกคน เห็ดดำค่ะ อืม อุ้ย แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจ้า โหมันเป็นดอกใหม่ อุ้ยสวยมากโอ้ทุกคน เยอะมากรอชมค่ะ มันพยายามจะไม่ดึงเขาขึ้นมาทั้งรากค่ะทุกคนจ๋า เวลาดึงมาเห็นรากมันติดมาแล้วก็ อยากให้เขาอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมค่ะวันพยายาม หักเอานะคะ แล้วก็ <laughs> เก็บได้แค่นี้ค่ะแบบไงนะ <laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาคือ เขาจอดรถข้างทางนะคะถ้าเราแบบจะทำเหมือนเราตั้งใจเก็บเห็ดมากอ่ะ เขาจะไม่จอดให้เรานะคะทุกคน นี่ทุกคนจ๋าอุ้ยเห็นเห็ดมันปูสีเหลืองค่ะ นี่ ได้ไปหมกเลยวันนี้ โอ้ยเยอะมากทุกคนเอ้ย ไม่ต้องเดินไปไหนเลยค่ะถ้าเราเก็บกินน่ะเรียกว่าเยอะสำหรับเก็บกินนะคะ แต่มันไม่เยอะสำหรับเก็บขายค่ะทุกคน เวลาเก็บขายคือ ต้องเก็บเร็วเก็บเยอะค่ะรอชมคลิปพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้วันหยุดวันคือวันไม่ว่างเลยทุกคน มาธุระเรื่องครัวเรื่องอะไรกับสามีเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ได้แค่แวะเก็บเท่านี้นะคะ แต่เยอะมากเยอะมาก แล้วมันเป็นดอกใหม่ค่ะ อันนี้คือเรียกว่าเห็ดดำออกใหม่นะคะทุกคน ดีใจจัง เยอะมาก สวยด้วย เสียงรถก็วิ่งป่ะ ติดถนนใหญ่ค่ะ แบบเลือกจุดจอดรถที่มันอยู่ในป่า คนตะโกน ไม่ได้เอามาให้เก็บเห็ดนะ เสียงอย่างดังทุกคน นี่ เหมาะกับการเก็บเห็ดจ้า ตะกร้าของเธอ เห็ดมันปู สวยงามมาก มองมาเจอเหลืองๆค่ะ มันไม่ใช่ป่าเห็ดนะคะทุกคน คือคำว่าป่าเห็ดก็คือมีเห็ดเยอะมาก ตรงนี้แค่ มีนิดนิดหน่อยค่ะ มันจะไม่เป็นผืนนะคะทุกคน หุยสวยจัง สามดอกนี้สวยมากค่ะ เรียกว่าหากินง่ายเนาะ พี่ๆน้องๆชาวไทยบอกว่า โอ๊ยทำไมป่าบ้านเขาหากินง่ายแบบนี้ ป่ามันสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาช่วยกันอนุรักษ์นะคะ แล้วก็โอ๊ยธรรมชาติบ้านเขามันต่างจาก มันต่างจากบ้านเรามากอะค่ะทุกคน อันนี้คือเห็ดหนังแกะนะคะ แก่หมดแล้ว แล้วก็รอยหมูป่านะคะทุกคนเนี่ยที่เห็นคุ้ยดินก็คือรอยหมูป่าค่ะ ส่วนเห็ดดำก็เกิดเกิดเรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆค่ะ วันมองเห็นด้านล่างเห็ดมันปูเต็มเลยค่ะ แต่ว่าวันเดินขึ้นมาต่อนะคะทุกคน เห็นตรงนี้ด้วย หุย งามงามงาม ทำไมถึงได้ยินเสียงจรวดงงมากเลย สวีเดนไม่ค่อยมีจรวดนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้ยินเสียงจรวดแบบนี้ เหมือนกำลังจะเกิดสงครามเลย ส่วนสภาพเห็ดเราเด้อ เห็ดมันปูสีน้ำตาลมันต้องเดินเพ่งเพ่งจ้องจ้องค่ะ ส่วนมันปูสีเหลืองนะ มันอยู่บนมอสสีเขียวอะทุกคน มองเห็นแบบไกลๆ แล้วก็เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ โอ้ย เห็นแบบ เป็นกลุ่มอยู่เด้อ อ๋อ คือเยอะจัง เยอะเยอะเยอะทุกคน ดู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  เฮ้ย บางดอกแก่ไปแล้วค่ะ ป๊าด งามแท้ <laughs> ตลก ตลกสามี ไม่ใช่ตะกร้าเก็บเห็ดโอ้ย อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนางแท้เฮ้ยดูดอกเนี่ย ไม่ใช่ตะกร้าเก็บเห็ดอย่างดัง ทำอย่างกับเมียนางเนี่ย ห้ามรู้เรื่องทุกคน ดูค่ะ เป็นไง เป็นไง ป๊าด ตะกร้าน้อยของค่อยกับเห็ดของค่อยค่ะ สวยงามมาก เพ้อทุกคนเอ้ยดูค่ะ <laughs> เต็มตะกร้าน้อยด้วย ทำเป็นเล่นไป อุ้ยเยอะจังเลยอ่ะ น่าเดินขึ้นไปข้างบนมากเลยค่ะ แต่ว่าข้างล่างเราก็เห็นนะคะเมื่อกี้ มองไป อุ้ย มีรอยคนเก็บอยู่ทุกคน เอ้า คนคือมาเก็บดอกสองดอก งงมากเลย ทำไมไม่เก็บเอาทั้งหมดนะ ดึงไปแค่สองดอกเอง ดูค่ะ สวยมาก ดูป่าสวีเดนค่ะ สวยงามมากๆเลย <laughs> วันนี้มาใส่รองเท้าบูทที่ ที่เดินในห้างค่ะ เอามาใส่เดินในป่า เจ็บขาเลยทุกคน โอ้ย เห็ดดำ เห็ดดำ เดี๋ยวไปเก็บ เก็บเห็ดเหลืองก่อนค่ะ เยอะเลยอ่ะทุกคน เห็ดเหลืองเกิดใหม่ เห็ดเหลืองเกิดใหม่ทุกคน อืม โอ้ยมีเกิดใหม่ด้วย โอ้ยขายาวมาก อุ้ย ล้วงไปแล้วเจอด้านล่าง มาดูที่วันบอกว่ามองเห็นเห็ดดำค่ะ ขึ้นขายาวเลย เห็ดดำมองดีๆเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อุ้ยสวยงามมากทุกคนเอ้ย ดูขาเขา อย่างงาม เก็บออกมาได้ทั้งช่อเลยค่ะ ไม่อยากเอา มอสไปด้วย เก็บเห็ดมือเดียวทุกคน โอ้เกือบเต็มตาเด้อ ตาน้อยหมานมาก เดี๋ยวจะมีคนโทรมาตามเราอีกนะคะ ปล่อยเมียเข้าป่ามาบ้าน <laughs> ปล่อยเมียเข้าป่าไม่ได้บ้านนี้ เมียจะหายเข้าป่าไปเลย เดินเก็บเห็ดเหลืองค่ะ ทางลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาตามทุกคน แล้วก็ดูซากหมูป่า วันไม่เคยเห็นตัวหมูป่านะคะ แต่ว่าที่สวีเดนจะมีเยอะมาก นุชนภาอีสานสวีเดนเพื่อนวัน อยู่สตอกโฮล์ม มีหมูป่าวิ่งข้างถนนให้นางเห็นด้วยทุกคน แต่ของวันไม่ถึงกับวิ่งข้างข้างถนนนะคะ เห็นแต่รอยก็กลัวแล้วจ้าทุกคนจ๋า มันจะไม่ดุร้ายนะคะ ถ้าเขาไม่มีลูกค่ะ แต่ถ้าเขามีลูก ตัวเล็กๆเขาจะห่วงลูก เขาจะวิ่งชน ทุกสิ่งอย่าง ทำไมมันออกสีส้มๆเนี่ย มันก็เห็ดมันปูนะทุกคน แต่มันออกสีส้มๆ เนี่ยเหลืองๆเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ อุ๊ย โอ๊ย ล้มเด้อเมื่อกี้ โอ๊ย กล้องยังอยู่ในมือตะกร้าเห็ดยังดีอยู่ แต่ตูดจ้ำบ้าไปแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ยสวยมาก อืม ฟินมากเลยอ่ะ ถุงมือก็ใหญ่เกินไซส์ โอ้ย ข้างบนก็มีทุกคน ขอขึ้นไปเก็บก่อน ว่าจะเดินลงอย่างเดียว แล้วก็เก็บเห็ดทางลง อย่างเดียวจะไม่พยายามมองขึ้นนะคะ โอ้ย เห็นสีเหลืองก็ <laughs> อดใจไม่อยู่ เดินขึ้นมาอีกละ โอ้ย อันนี้เน่าแล้วนะคะ ดูค่ะ ความสูงชันของป่า และด้านล่างมองไปคือเห็นเหลืองๆ เหลืองจุดนู้น เหลืองจุดนี้ทุกคน นี่เห็ดปลวกที่วันเคยเก็บผิดค่ะ เดี๋ยววันให้ดู วันรู้อย่างเดียวว่า กินไปแล้วมันไม่ถึงตาย มันมีคู่แฝดซึ่งซึ่งวันยังแยกไม่ออกเลยค่ะ นี่คือเห็ดปลวกฝรั่ง แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าอันนี้คือ อันที่กินได้หรืออันที่กินไม่ได้กันแน่ ออกสีเขียวๆแบบนี้นะคะ น่าจะอันที่กินไม่ได้ค่ะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ มันมีคู่แฝดหน้าตาเหมือนกันเลย วันเคยเก็บผิดไปกินครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าตัวเองแยกไม่เป็นก็เลยไม่เก็บอีกเลยนะคะ มันไม่ถึงอันตรายนะคะ วันถึงเอามือจับ เก็บเห็ดมันปูดีกว่า เนี่ยเต็มเลยทุกคน ไม่แน่ใจนะเนี่ย เห็ดปวกเต็มเลยทุกคนเลย นู่นข้างบนนั่นนะคะ มองเห็นดอกไม่ปีนขึ้นไปให้ดูแล้วนะ เดินลงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะมีปัญหาครอบครัวทุกคน ดูค่ะ สีเหลืองๆข้างล่างคือมันปูนะคะ อยู่บนหน้าผาเลย เกือบเต็มเกือบเต็ม โอ้ยตะกร้าหมานมากเลย <laughs> สงสารสามีเลยถูกหลอกให้ซื้อ ชันมาก อืม เห็ดมันปูก็โอ้ยทุกคน สวยมาก เห็ดใหม่ค่ะ โอ้ยสวยจัง ไม่เหมือนเห็ดที่วันไปเก็บกับต้อหละพาเพลินนะคะ มันเริ่มเน่าอ่ะทุกคน มันเป็นเห็ดเห็ดเก่าที่เริ่มแก่ ส่วนอันนี้คือเห็ดใหม่ ที่เพิ่งเกิดค่ะ ดู ดอกเห็ดสวยมาก ดูทางลงทุกคน จริงๆใน iPhone มันวัดระดับความชันได้นะคะ แต่วันวัดไม่เป็น แต่ที่เห็นนี่คือชันมาก แล้วก็เห็ดมันปูเต็มเลย อืม สวยสวยสวย ต่อค่ะทุกคน วันพูดถึงต้อหลาพาเพลินตะกี้ ต้อก็โทรมาทุกคน วันเลยบอกว่าเธอเห็ดเต็มป่าเลย <laughs> ตรงนี้จุดสุดท้ายแล้วค่ะ วันจะลงก่อนที่วันจะถูกด่านะคะ แกสามีวันมองเห็นหลังวันแวบๆเนี่ยแหละ ทุกคนดูข้างหน้า เห็ดมันปูเต็มเลยค่ะ เหลืองเต็มมากทุกคน วันเลือกเอาแต่ดอกสวยๆนะคะ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ ก่อนที่เราจะโดนดุ เวลาสามีดุนะคะ ดุ ดุหนักกว่าพ่อกว่าแม่อีกทุกคนเอ้ย เหมือนเราเป็นเด็กๆไม่รู้จักโต โอ้ยเห็ดก็เยอะค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน สะออน ป๊าด อุ้ย น้องทากตัวดำ เมี่ยมเลย ทุกคนดู ป๊าดเถอะค่ะ งามแท้ล่ะ ป๊าด เต็มตะกร้าน้อยของค่อยเลย โอ้ย โดน โดน <laughs> โดนไฟ โดนแดดเผาไปนะคะ ดอกนั้น อืม สวยมาก แต่ละดอกเพิ่งเกิดค่ะทุกคน ดอกใหม่เลย ไม่ใช่ดอกเก่า โอ้ย สะออน โอ้ย ดูขาเห็ด โอ้ย ดูตะกร้าน้อยของวันจ้า โอ้ย เต็มเลย ตรงนี้เกิดกับหญ้าทุกคน มองมาคิดว่าใบไม้ร่วงที่ไหนได้ เห็ดล้วนๆเลยค่ะ เริ่มเดินมาใกล้ถนนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ยินเสียงรถดังมาก เก็บเห็ดดำบ้านทุกคน เมื่อกี้เดินข้ามข้ามไปเลยนะคะ เวลาเห็นสีเหลืองสีดำก็ไม่ค่อยอยากเก็บทุกคนเนี่ยตอนนี้เดินตามเห็ดเหลือง เดินขึ้นเดินลงค่ะทุกคนป๊าด คืองามแท้ ป๊าดสะอ่อน อุ้ย งามมาก โอ้ยสามีเอ้ยอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเร่งเด้อ <laughs> อีกไม่เกินห้านาที ภรรยาลงไปแน่ๆ <laughs> สามีที่เบื่อเมียเหลือเกิน เวลาจอดรถ เมียชอบวิ่งเข้ามาหายไปในป่าทุกคน โอ้ยดูค่ะ มีสีดำด้วย เห็ดดำเห็ดดำกับเห็ดหนังแกะที่มันแก่แล้วนะคะ ตรงนี้เขาเกิดทุกปีเลยทุกคน วันจะผ่านเมืองนี้ทุกปีเลยนะคะ โอ้ยข้างบนก็มีทุกคนเอ้ย เห็ดมันปู คุณสามีเอ้ย ภรรยาขอขึ้นไปอีกนิดนึงเด้อ ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีทุกคน ขอขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ยมันเยอะ เห็ดดำเป็นดงอืม ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ลงจริงแล้วจ้าทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ได้ทั้งเห็ดดำแล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ ขอเก็บเห็ดดำอีกหน่อยจ้า สามีจ๋า ทุกคน ใหญ่เป็นดอกไม้เลยค่ะ ดู ปอด อ๋อ เออคือ พยายามจะหักมันไม่เอารากนะคะทุกคน แต่มันหักไม่ได้ค่ะ มันหักไม่ได้ มันหลุดขึ้นมาหมดเลย เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่วัน ชอบเอามีดตัดลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามัน มันเหนียวอะค่ะทุกคน พอรากมัน พอรากมันไม่ขาดเวลาเราเด็ดมันนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นยวงเลย สงสารรากมันอะทุกคนจ๋า ทุกคนเอ้ย ล้นตะกร้า จำใจต้องทิ้งรจนาไว้ในป่าอีกแล้วนะคะ โอ้ย สองสีเลย อุ้ย เกิดคู่กันเลยค่ะ ป้าสะอ่อน อุ้ย อืม ดู ขาเห็ดเธอแม่เอ้ย งามคัก งามมาก เยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็ดดำ ป๊าด โอ้ยทุกคน โอ้ย สามีจะเข้าใจเมียบ่เนี่ย ป๊าดทุกคน งามมาก สามีผู้ไม่เข้าใจภรรยาเลย โอ้ยดูค่ะ อุ๊ย จะวิ่งไปเอาถุงที่รถทุกคน คงจะโดนด่าน่ะ สามีวันเป็นคนแบบนี้แหละ คือมันไม่ใช่เวลาเก็บเห็ดนะคะ เขาก็จะว่า วันนี้พามาทำธุระ ก็ยังวิ่งเข้าป่าเห็ดเหมือนเดิม เขาจะด่าเอาทุกคน แต่ดูค่ะ มันงามเนาะ เฮ้ย โอ้ย ก็ เก็บเอาอันสวยๆไปก็ <laughs> ล้นน่ะทุกคน เต็มจนล้น โอ้ยเต็มเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดูอันนี้ ดูกลุ่มนั้น เก็บกลุ่มนี้ก่อน มาถึงรถแล้วนะคะ อยู่ตรงรถเอง ดูให้ดูรถสามีวัน เนี่ยค่ะ จอดรออยู่ตรงนี้ ส่วนเห็ดอยู่ตรงนี้ โอ้ยทุกคน ป๊าดโพดโผโพดโผ โพดโผโพดโผ ป๊าดเบิ่งเอาเบิ่งเอา โห ขาเห็ด อือหือ สวยมาก ทุกคนเอ้ย ตะกร้าเรา ล้นค่ะ มีอีกนะ สมมุติว่าเราจะเก็บ ให้หมดทุกดอกนะ เต็ม แต่ พอแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะถูกด่า ไปค่ะทุกคน ขอเก็บอีกหน่อยเถอะ มองแล้วมันตัดใจไม่ได้จริงๆ เดินเข้ามาอีกน่ะ จะออกจากป่าแล้วน่ะ คนรออยู่ในรถทำท่าจะดีใจแล้ว เออเออเมียเดินออกจากป่า เมียเดินเข้าป่าอีกรอบหนึ่งทุกคน
เห็ดที่เก็บเมื่อวานได้ไม่น้อยเลยค่ะทุกคน ตะกร้าน้อยของเรา ได้เห็ดประมาณโว้ย เยอะตอนเก็บคืออัดมาเต็มๆนะคะ ผลงานวันนี้จ้า ซึ่งเดี๋ยววันจะ พาทำความสะอาดนะคะ แต่วันนี้วันมีเรียนค่ะ เราจะมาทำความสะอาดพรุ่งนี้ แล้วก็ทำเมนูเห็ดกันนะคะทุกคน